วีโลทูเดย์วีก่อนจะดูม็อกบังไม่ยังไม่ให้พูดเลยไม่พูดเลยทูเดย์วีวีวีอิตเอ่อซัมยังนูโดสวีแฮปโฟล์โฟล์เมร์เมมเบอร์เมมเบอร์เมมเบอร์นี่ลุกแอดดิสลุกแอดดิสเอ่อม็อกบังม็อกบังทีเสอีม็อกบังนะโอซัมยังซัมยังบล็ซัมยังม็อกบังแมนซัมยังแมนซัมยังเวดเอิรนูโดสอิตอิตไรฟ์ไอวิลท็อปเอ่อ คอลี okay. okay, first, uh, ่และแมงค์คริชโอเคโอเคมา first เอ่อคำสวัสดีครับ it means สวัสดีครับ in Thailand ฮัลโหลโอฮัลโหลก็ไซมาญี่ปุ่น Two thousand years later. Today we we gonna do mokbang ASMR. Let's do try first. Let's go. อร่อยมากครับอาหารไทยอร่อยมากมากเย้ยยยยยย a ยยย i ยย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 ย ลองกดกระทูนซับสไคร์นไร e ิ h i วิดีโอตรงนี้ตรงนี้ซับสไคร์ตรงนี้เลยนะครับบ๊ายบ๊ายเลยบาย